สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้ก็มาพบกับครูจิ๊บนะคะ และวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 วันนี้เรามาเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 2 นะคะ เรื่องการออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่าย 1.1 การออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความ ตรงนี้เป็นการอธิบายการทำงานของโปรแกรมโดยใช้ภาษาพูดนะคะ ที่เข้าใจง่าย แล้วเราก็เขียนออกมาเป็นลำดับนะคะ 1 2 3 4 5 ไล่ไปเรื่อยๆ จนกว่าจะจบขั้นตอน ตัวอย่างนะคะ บอลออกแบบโปรแกรมแสดงขั้นตอนการรับประทานอาหารด้วยการเขียนข้อความดังนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 หยิบช้อนส้อมและจาน ขั้นตอนที่ 2 ตักอาหาร ขั้นตอนที่ 3 รับประทานอาหาร ขั้นตอนที่ 4 ตรวจสอบว่าอิ่มหรือไม่ ขั้นตอนที่ 5 ถ้าอิ่มแล้วไปทำข้อ 7 เดี๋ยวเราจะดูกันนะคะว่าข้อ 7 คืออะไร ขั้นตอนที่ 6 ถ้ายังไม่อิ่มไปทำข้อ 2 และขั้นตอนที่ 7 นำจานไปล้าง เดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ ขั้นตอนที่ 1 หยิบช้อนส้อมและจาน ขั้นตอนที่ 2 ตักอาหาร ขั้นตอนที่ 3 รับประทานอาหาร ขั้นตอนที่ 4 ตรวจสอบว่าอิ่มหรือไม่ ขั้นตอนที่ 5 ถ้าอิ่มแล้วไปทำข้อที่ 7 ข้อที่ 7 ก็คืออะไรคะ ข้อที่ 7 ก็คือนำจานไปล้างนะคะ มาต่อที่ข้อที่ 6 แต่ถ้ายังไม่อิ่มให้ไปทำข้อที่ 2 ข้อที่ 2 คืออะไรคะ ข้อที่ 2 ก็คือตักอาหารนั่นเอง ตรงนี้คือกระบวนการแสดงขั้นตอนของการรับประทานอาหารนะคะ โดยการเขียนออกมาเป็นข้อความ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูแบบที่ 2 กันบ้างค่ะ 1.2 การออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนผังงาน หรือว่าในภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะเรียกว่า flow chart นะคะ ตรงนี้ก็เป็นการอธิบายการทำงานของโปรแกรมด้วยสัญลักษณ์นะคะ โดยสัญลักษณ์ที่ใช้ในการเขียนผังงานเนี่ยก็จะมีหลักๆ 7 ข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่ 1 สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมมนนะคะ ทั้งซ้ายแล้วก็ขวานะคะ ชื่อเรียกก็คือจุดเริ่มต้นและสิ้นสุด หรือว่าเรียกว่า start กับ end นะคะ ความหมายตรงนี้ก็หมายถึงจุดเริ่มต้นของการทำงาน แล้วก็จุดสิ้นสุดของการทำงานนะคะ ทุกครั้งที่เราเขียนผังงานเนี่ยก็จะต้องใช้สัญลักษณ์นี้ทุกครั้งนะคะ ข้อที่ 2 สี่เหลี่ยมผืนผ้า ชื่อเรียกก็คือกระบวนการนะคะ process ความหมายตรงนี้เป็นการประมวลผลนะคะ อย่างเช่นการคำนวณ การกำหนดค่า การระบุขั้นตอนนะคะที่เราจะต้องทำงานก็จะใช้สี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ ต่อไปข้อที่ 3 สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนะคะ ชื่อเรียกคือการตัดสินใจนะคะ decision ความหมายตรงนี้คือการตัดสินใจตามเงื่อนไขที่กำหนดไว้ สำหรับการ ตัดสินใจนะคะก็จะมี 2 ทางเลือกนะคะ มี 2 ทางเลือกด้วยกันคือ true กับ false นะคะ หรือว่าถูกกับผิดนั่นเองนะคะ การตัดสินใจมี 2 ทางเลือกนะคะ ใช่กับไม่ใช่ก็ได้นะคะ ต่อไปข้อที่ 4 นะคะ สี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า ชื่อเรียกรับข้อมูล manual input นะคะ ความหมายคือการนำเข้าข้อมูลด้วยการป้อนค่าทางแป้นพิมพ์นั่นเองค่ะ สัญลักษณ์นะคะจะคล้ายๆกับข้อ 2 นะคะ นักเรียนระวังนะคะ การเขียนสัญลักษณ์ต้องเขียนให้ถูกต้องด้วยนะคะ เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยความหมายก็จะผิดเลยนะคะ ต่อไปข้อที่ 5 สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมมุมแหลม แล้วก็ด้านท้ายเป็นมนโค้งนะคะ ชื่อเรียกก็คือการแสดงผลหรือว่า display ความหมายตรงนี้คือเป็นการแสดงผลลัพธ์ทางจอภาพนะคะ ข้อที่ 6 ลูกศร ชื่อเรียกก็จะเรียกว่าทิศทางหรือว่า flow line ความหมายหมายถึงทิศทางในการดำเนินงานนะคะ ว่าผังงานเนี่ยจะไปในทิศทางไหนลงข้างล่างหรือว่าขึ้นข้างบนไปทางซ้ายหรือว่าไปทางขวานะคะ ลูกศรก็จะเป็นตัวช่วยกำหนดทิศทางให้กับผังงานของเรา แล้วก็ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 7 จุดสีแดงนะคะ เรียกว่าจุดเชื่อมต่อหรือว่า connector ความหมายหมายถึงจุดเชื่อมต่อภายในนะคะ พอมีจุดเชื่อมต่อเนี่ยก็จะทำให้ผังงานของเราดูง่ายนะคะ เป็นระเบียบเรียบร้อย สถานการณ์นะคะ บอลสามารถออกแบบโปรแกรมด้วยการเขียนข้อความได้แล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยบอลก็จะออกแบบขั้นตอนการรับประทานอาหารด้วยการเขียนผังงานนะคะ ได้ดังนี้เลยค่ะ อย่างที่ครูบอกไปแล้วนะคะ เริ่มต้นต้องใช้สี่เหลี่ยมมุมโค้งแบบนี้นะคะ แล้วก็เราก็จะตามไปด้วยลูกศรนะคะ ก็คือทิศทางการทำงานของผังงานนะคะ พอเริ่มต้นเสร็จแล้วก็ขั้นตอนแรกนะคะ รับประทานอาหารนะคะ อย่างที่สไลด์ที่อธิบายไปแล้วนะคะ คือหยิบช้อนส้อมแล้วก็จาน ขั้นตอนต่อไปก็ เราก็จะต้องใส่ลูกศรเหมือนเดิมนะคะ เราก็ตักอาหาร ตักอาหารเสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปก็ทำอะไรคะ รับประทานนั่นเองค่ะ พอรับประทานเสร็จแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาเป็นสัญลักษณ์แบบนี้แล้วนะคะ สัญลักษณ์อะไรคะ สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดแบบนี้ก็คือสัญลักษณ์ของการตัดสินใจนั่นเองนะคะ การตัดสินใจนะคะ อย่างที่ครูบอกไปคือมี2ทางเลือกด้วยกันนะคะ คำถามในนี้คือตรวจสอบว่าอิ่มหรือไม่ ถ้าใช่ก็นำจานไปล้าง แล้วก็ยังไงต่อคะ สิ้นสุดนั่นเองนะคะ แต่ถ้าไม่ใช่นะคะ หรือว่าไม่อิ่มนะคะ ก็จะต้องกลับไปทำข้อที่2นะคะ อย่างที่เราได้เขียนเป็นข้อความไว้ก็คือย้อนกลับไปตักอาหารใหม่นั่นเอง พอตักอาหารรับประทานเสร็จแล้วก็เช็คอีกทีหนึ่งนะคะว่าเราอิ่มหรือไม่ ถ้ายังไม่อิ่มก็วนกลับไปตักอาหารอีก แต่ถ้าอิ่มแล้วเราก็นำจานไปล้างแล้วก็สิ้นสุดนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะว่าไม่ยากเลยนะคะสำหรับการเขียนผังงาน ทีนี้บางคนอาจจะมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะ หน้าที่แล้วที่ครูจิ๊บอธิบายไปมีสัญลักษณ์เยอะแยะมากเลย แต่ทำไมพอเรามาเขียนจริงสัญลักษณ์มีน้อยจัง เดี๋ยวเราจะไปดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ที่จะมีการใช้สัญลักษณ์อื่นเพิ่มเข้ามาค่ะ ตัวอย่างนะคะ ปูต้องการเขียนโปรแกรมบวกเลขโดยให้ผู้ใช้ป้อนตัวเลข 2 จำนวน แล้วให้โปรแกรมคำนวณผลลัพธ์และแสดงผลออกทางหน้าจอ เพราะฉะนั้นสัญลักษณ์นะคะ ก็จะมีเป็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์เข้ามาด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าจะเขียนผังงานได้ยังไง เริ่มต้นนะคะ แล้วก็ทิศทาง มาแล้วนะคะ สัญลักษณ์ การรับข้อมูลด้วยอะไรคะ ด้วยแป้นพิมพ์นั่นเองนะคะ คือรับค่าตัวเลขจำนวนที่ 1 ต่อไปก็ รับค่าจำนวนที่ 2 นะคะ ทางแป้นพิมพ์เหมือนกันนะคะ แล้วก็ คำนวณผลลัพธ์นะคะ คำนวณผลลัพธ์เราใช้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะคะ เพราะว่าคำนวณผลลัพธ์เนี่ยจะต้องใช้เป็นสัญลักษณ์ของ process นะคะ ผลลัพธ์ก็จะเท่ากับจำนวนที่ 1 บวกกับจำนวนที่ 2 นะคะ ก็จะได้คำตอบแล้วก็จะแสดงผลออกทางหน้าจอแบบนี้นะคะ ใช้สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมมุมแหลม แล้วก็ด้านท้ายเป็นมุมโค้งนะคะ แสดงผลหน้าจอเสร็จแล้วก็สิ้นสุดเท่านี้เองนะคะ ถ้าเกิดมีการใช้คอมพิวเตอร์เข้ามาในการเขียนโปรแกรมนะคะ นักเรียนก็จะต้องใช้สัญลักษณ์ผังงานแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ได้ใช้คอมพิวเตอร์นะคะ เป็นขั้นตอนกระบวนการทำงานในชีวิต ขั้นตอนทั่วๆไปเนี่ย เราก็จะใช้สัญลักษณ์ของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ เป็นกระบวนการ process นั่นเองค่ะ อันนี้เมื่อแสดงผลลัพธ์ออกทางหน้าจอนะคะ รับค่าจำนวนที่ 1 นะคะ 12 รับค่าจำนวนที่ 2 คือ 5 แล้วก็กระบวนการก็คือนำผลลัพธ์จำนวนที่ 1 บวกกับจำนวนที่ 2 ก็จะออกมาเป็น 17 นะคะ ค่าตรงนี้นะคะ 12 กับ 5 เนี่ย ก็แล้วแต่ผู้ใช้เลยนะคะว่าผู้ใช้เนี่ยอยากจะป้อนค่าจำนวนเท่าไหร่ เป็นยังไงกันบ้างคะกับเรื่องการออกแบบและเขียนโปรแกรมอย่างง่าย ครูคิดว่าไม่น่ายากเกินไปนะคะ เพียงแต่นักเรียนจะต้องจำสัญลักษณ์ของผังงานให้ได้เท่านั้นเอง แต่ถ้ายังจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ นักเรียนสามารถดูในใบความรู้ที่ครูได้แจกไปให้แล้วได้นะคะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมทำใบงานด้วยนะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ